สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับกิฟกันต่อในเกม Celeb ikemen เอ้ยไม่ใช่เซเลบที่ <laughs> มัวแล้วมัวแล้วกิฟมัวแล้ว อยู่กันต่อในเกมวังikemenนะซินเดอเรลล่าแห่งห้วงราตรีนะคะ วันนี้เราอยู่กับแกเอ้ย โอ้ยกิฟกิฟกิฟพันแล้วเอามามามา เราอยู่กับอีเวนต์วันเกิดจิลนะคะ ก็อยู่ในเนื้อเรื่องบทที่สองกันแล้วเนาะก็วันนี้เราจะมาต่อกับ part ที่แล้วเนาะ วันนี้กิฟเป็นอะไรวะเนี่ยพันมั่วซั่วไปหมดเลย ไม่นะจิลใครอยากรู้ความเดิมก็กลับไปดูตอนแรกนะคะ กลับมาดูต่อๆเนี่ยมันจะได้เอ่อ เข้าใจเนื้อเรื่องนะคะ ก็ part ที่แล้วจิลถก ก็จำได้ อุ้ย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  อุ้ย ทั้งทั้งที่อายพอเท้าถูกเปิดออกมา จิลค่อยๆประทับริมฝีปากลงไปบนเท้าของฉัน โหเล่นเล่นเท้าเลยเหรอ ฉันมองจิลที่ค่อยๆเงยหน้ามองฉันซึ่งไร้คำพูดใดๆ และในใจก็รู้สึกอายจนทนไม่ไหว ทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ล่ะ จิลส่งสายตามาทางฉันที่กำลังเม้มริมฝีปากตัวเอง ทำไมผมถึงไม่เรียกคุณว่าเอแคร์แต่เรียกแต่เรียกว่าท่านเอแคร์ทราบเหตุผลหรือเปล่าครับ เอ๊ะ เพราะผมอยู่ใกล้คุณในฐานะเจ้าหญิงไงล่ะครับ โหเจ็บอ่ะ น้ำตาจีไหลนะจิล ด้วยคำพูดของจิลทำให้ในใจของฉันรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย หรือว่าเราจะคิดถึงเรื่องของจิลมากเกินไป และอาจจะทำให้ไม่มีสมาธิในระหว่างราชกิจก็ได้ พอฉันรู้สึกตัวก็พยักหน้าอย่างเต็มที่ จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ดีมากครับ โอ้โห น้ำตาจีไหลอ่ะ จิลเงยหน้าขึ้นจากเท้าของฉัน พลางจัดกระโปรงให้อย่างเรียบร้อย ถึงอย่างนั้นไปที่ลานเต้นรำแล้วฝึกกล่าวสุนทรพจน์กันดีกว่าครับ ถ้าอย่างนั้น เออโอเค ส่งมือมาสิครับ เจ้าหญิง ฉันส่งมือไปให้จิลที่ยืนขึ้นโดยทำท่าทีไม่มีอะไร อะค่ะ แบบนี้ถึงจะเหมือนกับว่าเย็นชาก็ตาม แต่ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วค่อยๆรวมสมาธิให้กับราชกิจ ฉันจับมือของจิลตอบพลางหลับตาลงราวกับจะซ่อนใบหน้าที่แดงไปหมด พอมาถึงลานเต้นรำแล้วก็ได้การฝึกก็ได้เริ่มขึ้น เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงจนห้ามไม่อยู่ กรุณาเงยหน้าขึ้นและยืดหลังให้ตรงด้วยครับ และนึกถึงสิ่งที่ได้เขียนเอาไว้ในหนังสือ ค่ะ ฉันกระวีกระวาดทำตามที่จิลบอก พลางสลัดความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไป ดูเหมือนว่าจะชินกับการกล่าวสุนทรพจน์แล้วสินะครับ พอจิลหรี่ตาลงมองฉันเล็กน้อยก็ค่อยๆยื่นมือออกมา ในงานในวันงานเฉลิมฉลองนั้น ผมจะพาคุณไปถึงบัลลังก์ข้างๆกษัตริย์นะครับ ลองทำเหมือนจริงสักรอบนะครับ ด้วยคำพูดที่ทำเหมือนจริงของจิลนั้นทำให้ความประหม่าของฉันเพิ่มขึ้น แต่เราก็ต้องพยายาม ทราบแล้วค่ะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ ฉันยื่นมือออกไปและจิลก็นำทางฉันไปยังบัลลังก์ของกษัตริย์ Princess Check รู้เลย อุ้ยมันขึ้นมาสามพันได้ยังไงพุทธะพอที่แล้วไม่สองร้อยห้าสิบอยู่เลยนะ โอ้ยกิฟติดนี้แน่เลยอ่ะ น้ำตาที่ไหล ไหลแล้วไม่ไหลหรอก โอ้ยนีดแรงอ่ะ มีหน้าล่ะเขาถึงบอกว่านีดหนัก พอไปถึงบัลลังบัลลังก์แล้ว ฉันก็กวาดสายฮะ ฉันก็กวาดตามองไปทั่วสถานที่กว้างใหญ่ ที่ใช้จัดงานเฉลิมฉลอง วันงานเฉลิมฉลองจะต้องมีผู้มากมายมองเราอย่างแน่นอน พอคิดแล้วฉันก็รู้สึกว่าตำแหน่งที่ฉันยืนอยู่ด้านด้านยืนอยู่นั้นได้หนักอึ้งเหลือเกิน กิฟจำได้พื้นหลังมันต้องเป็นตอนมืดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมตอนนี้มันเป็นตอนเช้าอ่ะ พร้อมหรือยังครับ ท่านเอแคร์ ในวันงานคุณจะต้องยืนกล่าวสุนทรพจน์ที่นี่นะครับ ฉันยืนฉันตัวแข็งทื่อด้วยความประหม่าพลางสบตากับจิลที่อธิบายขั้นตอนอย่างเรียบง่าย ประหม่าอีกแล้วเหรอครับ ค่ะค่ะ จะโดนมองว่าทำตัวไม่เหมาะสมในฐานะเจ้าหญิงหรือเปล่านะ พอฉันพยายามที่จะไม่ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จิลก็พูดขึ้นมาราวกับจะให้กำลังใจฉัน เพื่อไม่ให้ประหม่าในในวันจริงมาฝึกกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ต่อหน้าผมจะทำผิดพลาดก็ได้นะครับ จิล พอได้ฟังที่จิลพูดแล้ว ความไม่สบายใจก็ทับถมกันอยู่ในอกก็ได้หายไป ในที่สุดเราก็เข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมจิลถึงได้เข้มงวดขนาดนี้ เพราะคิดถึงฉันมากกว่าใครๆ ก็เลยต้องเข้มงวดแบบนี้ จริงเหรอ จริงเหรอ เข้าใจแล้วค่ะ อาจจะทำผิดพลาดมาก แต่ก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ พอฉันเตรียมใจและก้มศีรษะให้ จิลก็ระบายยิ้มที่ดูอบอุ่นออกมา คุณในตอนนี้แสดงสีหน้าของเจ้าหญิงออกมาแล้วนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นกรุณาเริ่มพูดได้เลยครับ ค่ะ พอฉันออกห่างจากจิลแล้วก็เริ่มพูดในสิ่งที่คิดออกมา หลังจากนั้นหลายชั่วโมงผ่านไป ฉันทำผิดพลาดฮะ ฉันทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และพูดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ท่านเอแคร์ ยังมีวันพรุ่งนี้อีกนะครับ วันนี้พอเท่านี้ก่อน อะ ถ้าอย่างนั้นขออีกครั้งเดียวเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เข้าใจ เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเริ่มอีกครั้งนะครับ ค่ะ จิลอยู่ตรงนี้เพื่อเรายิ่งกว่านั้น ก็อยากให้งานเฉลิมด้วย ถึงแม้ ถึงแม้ว่าจิลจะเข้มงวด แต่สายตานั้นช่างอบอุ่นเหลือเกิน และทำให้ฉันมีความกล้าหาญขึ้นมา บางทีก็หักโหมเกินไปลูก รู้สึกว่ามันจะค้าง ได้แล้ว โอ้ย กิฟติดนี้แน่เลย ตาย ไอหวังตายแน่ ตายแน่ ไอหวัง วันต่อมา ฉันก็มารับบทเรียนเต้นรำจากจิลที่ลานเต้นรำแต่เช้า ไม่ใช่แค่การกล่าวสุนทรพจน์เท่านั้น การเต้นรำอย่างสง่างามก็เป็นสิ่งจำเป็นด้วยครับ กรุณากรุ <laughs> พันแล้วหมด กรุณามองการเคลื่อนไหวของผมแล้วเต้นตามนะครับ ค่ะ ในการเต้นรำนั้นเข้มงวดไม่น้อยไปกว่าการฝึกพูดสุนทรพจน์ แต่เพราะเราตัดสินใจแล้วว่าจะพยายาม ถึงแม้ว่าบทเรียนจะไม่สนุกสนาน เอ้ย จะไม่ได้สนุกเลยก็ตาม แต่ฉันก็ทำตามที่จิวสอนอย่างเต็มที่ จิวที่เลิกบทเรียนเต้นรำของเอแคร์ให้เร็วกว่าเวลากำหนด ก็เดินอยู่บนทางเดินคนเดียว จิว ลีโอส่งเสียงเรียกมาจากบริเวณนั้น มีอะไรหรอครับ ไม่มีอะไรหรอก แต่คิดว่าวันนี้เอแคร์ก็คงจะพยายามฝึกบทเรียนน่ะ แม่แอบดูอีกแล้วเหรอครับ ลีโอเองก็มีงานไม่ใช่เหรอครับ แต่ว่าเอแคร์จังก็ขยันขันแข็งแบบนั้น ที่ขยันขันแข็งแบบนั้นก็น่ารักดีนะ กิฟอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะคะ จิวเองก็ดูเข้มงวดมากอย่างสบาย อย่างสบายสบายเลยนะ จิวหลบสายตาที่สนอกสนใจอย่างของลีโอที่ส่งมา ก็ไม่ได้หรอกครับ เอ๊ะ ผมต้องอดทนแทบตาย จิวตอบหลังของจิวที่เดินไปแล้วก็ยิ้มออกมา นั่นสินะ อดทนแล้ววะ การที่เลิกบทเรียนเร็วช่วยได้มากกว่าที่คิดเลย ถึงแม้ว่าจิวจะใส่ใจเราเพื่อไม่ให้เหนื่อยเกินไปในวันพรุ่งนี้ก็ตาม แต่เราก็อยู่เฉยๆไม่ได้ วันพรุ่งนี้เป็นวันจริงของงานเฉลิมฉลองเจ้าหญิง และเป็นวันเกิดของจิวด้วย อยากจะทำอะไรสักอย่างให้ พอคิดแบบนั้นฉันก็อยู่ไม่สุขเลย ฉันหยิบตำรา ฉันหยิบตำราทำครีมชูบิบูทขึ้นมาจากโต๊ะทำงาน คิดอ่านถูกปะวะ ไหนๆก็มีเวลาว่างแล้ว จากนี้เราจะเตรียมของขวัญให้จิว พิงเซ็ตเช็ค แล้วมันก็มาอีกแล้วค่ะ แปดพันห้า ตังเริ่มไรหรอ ไม่ อะไรวะเนี่ย รองเท้าเหรอ ใช่รองเท้า นั่นไงโอ้ย ตังลอยหลอแล้ว เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวตู้เสื้อผ้ากิฟก็เต็มอีกอะ จิบบ้าไตนะคะ จิบบ้าไตนะ ฉันที่ตัดสินใจแล้วว่าจะทำของขวัญวันเกิดให้จิลนั้น และและออกไปนอกปราสาทโดยบอกเหตุผลกับยูริเพียงคนเดียว ถ้าเสร็จแล้วมาเจอกันตรงนี้นะ พยายามเข้านะ ท่านเอแคร์ ขอบคุณมากจ้ะ พอยิ้มแล้วฉันก็สวมรองเท้าบูทที่ประดับด้วยริบบิ้นและเริ่มออกเดิน พอซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็แอบเข้าไปในครัว เพื่อทำขนมชีชีบูสนะ โดยไม่ให้จิวจับจับได้ <laughs> ท่านเอแคร์เตาอบร้อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะยูริ ฉันรับความช่วยเหลือจากยูริพลางทำขนมจนเสร็จภายในคืนนั้น เก็บไว้ข้ามคืนไม่เสียหรอวะ ในวันเกิดของจิว ฉันมุ่งหน้าไปยังงานเฉลิมฉลองเจ้าหญิง ถึงจะฝึกมาเยอะ แต่ก็ประหม่าอยู่ดีนั่นแหละ ในขณะที่ฉันกำลังรอพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองและกังวลอยู่นั่นเอง จิวก็ที่เดินมาข้างๆก็ส่งเสียงเรียก กรุณาเงยหน้าขึ้นครับท่านเอแคร์ เอ๊ะ ผมจะคอยดูคุณอยู่ข้างๆตลอดเวลา เพราะเป็นหน้าที่ของของผู้ฝึกสอนครับ จิวพูดพูดแล้วยิ้มออกมาทำให้สีหน้าที่เป็นกังวลของฉันได้หายไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่ก็รู้สึกได้ว่าจิวเชื่อมั่นในตัวฉัน ลิ้นก็พันจ้าง ถึงแม้ว่าจิวจะมองฉันในฐานะของคนรักตลอดเวลาก็ตาม จิวเป็นคนที่คิดถึงเรายิ่งกว่าใคร คอยสนับสนุนและเป็นคนสำคัญที่มากกว่าคนรัก ขอบคุณมากนะคะจิว ฉันยิ้มออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ พลางค่อยๆเอ่ยปากขอบคุณ จิวไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น พลางยิ้มออกมาและยื่นมือมาให้ฉัน จวนจะได้เวลาแล้วสินะครับ ลงมือมาส่งมือมาสิครับเจ้าหญิง ค่ะ ฉันจับมือของจิวพลางยืดหลังให้ตรงและมุ่งหน้าประตูที่ถูกเปิดออก พอขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วที่มาร่วมงานก็จ้องมองมาที่ฉัน ฉันสูบโอ้ฉันสูบลมหายใจเข้าและคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉันก็คือ อาจจะจุดจิว จิวพยักหน้าให้ฉันที่เข้าใจความหมายนั้นแค่คนเดียว เพราะว่าจิวอยู่กับฉัน อยู่กับเรา ฉันสูดหายใจเข้าและเริ่มต้นกล่าวสุนทรพจน์ด้วยความรู้สึกที่มุ่งมั่น พองานเฉลิมฉลองจบลง จิวก็หายไปจากบริเวณงานเสียแล้ว ไปไหนกันนะจิว พอฉันจับชายชุดชายชุดเดทขึ้นมาและตามหานั้น ก็มีเสียงที่นุ่มนวลเรียก เอแคร์มาแล้วอะพอหันหลังกลับไปที่ตรงนั้นก็มีจิวยืนยิ้มอยู่ ทำได้ดีมากเลยครับ วันนี้คุณไม่ทำอะไรประหม่าออกมาเลย เป็นเจ้าหญิงที่สง่างามมากครับ จิว ขอบคุณมากค่ะ ว่าแต่ทำไมจิลถึงมาที่นี่ได้ล่ะคะ นั่นก็ มือของจิลที่จับแขนของฉันอยู่นั้นก็ค่อยเลื่อนมาลงมาจับที่มือของฉันเอาไว้ แล้วใบหน้าของจิลก็เข้ามาใกล้ๆแบบนั้นจนลมหายใจแทบจะจะหลดกัน เนื้อที่เต็มอีกแล้ว เฮ้ย มันเกะกะลูกตากิฟมากอะ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์แล้ว ต้องไปเคลียร์ อะ พอใบหน้าของจิลเข้ามาใกล้ๆ ฉันก็หลับตาลงในทันที ในเสี้ยววินาทีที่ริมฝีปากของจิลจะสัมผัสกับริมฝีปากของฉันนั้น เสียงของยูริก็ดังก้องมา ยูริ ท่านเอแคร์อยู่ไหน งานเต้นรำจะเริ่มแล้วนะ ต้องกลับเข้าไปในงานแล้ว พอฉันฝืนลืมตาขึ้น จิลที่ใบหน้าออกห่างไปแล้วก็หัวเราะออกมา หมดเวลาแล้วสินะครับ ทุกคนกำลังรออยู่นะครับ ไปที่งานกันเถอะ พอจิลจับมือของฉันแล้ว พวกเราก็มุ่งหน้าไปยังที่ที่ยูริส่งเสียงเรียก ต้องพูดก่อนที่จะไปงาน คือว่า หลังงานเลี้ยงจบแล้วขอเวลาสักนิดจะได้ไหมคะ พอฉันบอกออกไปอย่างกล้าหาญ จิลก็หลีตาอย่างอย่างอ่อนอย่างอ่อนโยนและพยักหน้า ได้สิครับ เอาแล้ว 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 หลังจากที่งานเลี้ยงจบลง ฉันก็เดินไปตามทางเดินด้วยความมุ่งมั่น เข็มนาฬิกาที่มองเห็นจากหน้าต่างของปราสาทนั้นได้ชี้ไปทางไปที่เวลาเที่ยงคืนตรง ไม่รีบแล้วก็วันเกิดของจิลจะจบลงแน่ๆ เวลาฉันรีบร้อนพลางหอบของไว้ให้จิลอย่างทนุถนอม เอาแล้วสิ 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 sweet end sweet end เอาแล้วสิ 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 เอาจูบกระซิบ จูบกระซิบไปอ้าอ้าอ้าเมื่อกี้ทำไมวะ งง งงเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็คงจะเล่นได้แค่สวีท กิฟก็หกพันห้า ความน่ารักส่วนตัวสองพันสิบเฮ้ย กิฟก็ต้องไปหนีความน่ารักรัวๆค่ะ แต่จังหวะนี้ <laughs> เพื่อจะเล่นพรีเมียร์เอ็นนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะคะ ก็คลิปนี้กิฟขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ อันนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ See you.